สวัสดีครับ ในคลิปต่อมานี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ดีที่ผมได้มาจาก YouTube นะครับเราจะอธิบายถึงลักษณะความเป็นไปของโรค Meibomian Gland Dysfunction หรือโรคเปลือกตาอักเสบเรื้อรังเนี่ยทำให้เข้าใจได้ง่ายๆได้ดีนะครับ คือเอ่อเปลือกตาปกติเนี่ยนะครับก็จะมีต่อมอยู่แล้วก็ต่อมที่สร้างน้ำตาเนี่ยก็ทำให้น้ำตาเนี่ยเคลือบกระจกตาเรา น้ำตาคนเราปกติเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สามชั้น นะฮะก็คือชั้น นอกชั้นกลางและชั้นใน ชั้นนอกสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็น ชั้นไขมัน ชั้นกลางก็จะเป็นชั้นน้ำคือ aqueous ชั้นในสุดก็จะเป็นชั้น mucin ซึ่งสามชั้นเนี่ยก็จะคอยเคลือบกระจกตาทำให้ลดการระเหยออกไปทำให้เกิดความชุ่มชื่นกับผิวลูกตานะครับ เพราะฉะนั้น tear film ก็จะค่อนข้างแข็งแรงในคนปกตินะครับในที่กล่าวนำไปแล้วก็คือ meibomian gland เนี่ยเป็นต่อมเล็กๆนะฮะที่อยู่ในแนวตั้งนะครับที่อยู่ทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างก็จะทำที่สร้างสารคัดหลั่งซึ่งเป็นไขมันนะฮะ สร้างมาจาก sebaceous gland ซึ่งมาเป็นชั้นนอกสุดของชั้นน้ำตาของเรา ในคนปกติหรือคนอายุน้อยเมื่อ ไขมันชั้นไขมันเนี่ยแข็งแรงนะครับก็จะทำให้น้ำตาเนี่ยเคลือบกระจกตาได้ดี เมื่อใดที่มีปัญหาว่าชั้นเนี่ยมีความบกพร่องหรือสร้างน้ำตาได้น้อยลง การระเหยของน้ำตาเนี่ยก็จะมากขึ้น เราก็จะเห็นว่ามีเขาเรียก evaporation evaporation rate ของน้ำตาเนี่ยออกไปมากขึ้น พอ evaporate ของชั้นน้ำที่อยู่ตรงชั้นกลางเนี่ยโดนระเหยไปมากขึ้น จะทำให้เกิดอาการไปกระตุ้นทำให้ต่อม lacrimal gland หรือต่อมสร้างน้ำตาเนี่ยนะฮะผลิตน้ำตาออกมามากขึ้น บางทีก็จะมาด้วยอาการน้ำตาไหลเยอะแบบแฉะๆนะครับ แต่พวกนี้จะเป็น แฉะๆเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นน้ำตาที่ไม่มีคุณภาพ นะฮะ ต่อไปก็คือคำถามก็คือว่าอาการโรค symptom หรืออาการที่มี dry eye พวกนี้หรือ MGD เนี่ยจะมีอะไรบ้าง อาการก็ดังต่อไปเนี้ยนะครับ คือ หนึ่ง จะมีอาการรู้สึกว่ามีอาการ dry eye หรือตาแห้ง grittiness ก็คือมีอาการเหมือนทรายในตา burning fatigue เมื่อยล้าแล้วก็ ไม่สบายตานะฮะถ้าดูเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าขอบเปลือกตาเนี่ยบางรายที่เป็นมากๆก็จะแดง ตาขาวนะครับก็จะแดงนะครับโดยเฉพาะที่ขอบเปลือกตาเมื่อเผยออกมาดู จะเห็นว่าเป็นเม็ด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 อยู่ไอ้ตรงเม็ดเนี่ยฮะก็จะเป็นรูเปิดของต่อม meibomian gland ที่อุดตันแล้วไม่ออก แล้วก็จะบางครั้งก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆหัวหนองนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นในคนที่มี dry eye เนี่ยก็จะมีอาการแพ้แสง แพ้ลมนะครับ แล้วก็ระคายเคืองตาเรื้อรังนะฮะ ส่งผลอะไรหรือเปล่า ส่งผลแน่นอนฮะทำให้บางรายเนี่ยมีอาการเคืองตาทุกวัน ทำงานทำการก็จะได้น้อยลงไม่อยากทำงาน ไม่อยากอ่านหนังสือ ไม่อยากทำคอม แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะฮะมีคนทำวิจัยเหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะมันจะรบกวน quality of life หรือคุณภาพชีวิตใดบ้าง มีคนเคยเปรียบเทียบนะครับว่าโรคตาแห้งเรื้อรังเนี่ยหรือเคืองตาเรื้อรังเนี่ยมันจะเจ็บจะเคืองตาเนี่ยทุกๆวินาทีที่เรากระพริบตาเลย เพราะฉะนั้นมีความ รบกวนคุณภาพชีวิตเรามากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูฮะว่า Meibomian gland เนี่ยใน normal เนี่ยเป็นยังไง ถ้า normal ก็จะเป็นอย่างแท่งๆนะครับ พอ Meibomian gland dysfunction หรือสร้างน้ำตาชั้นนอกสุดไม่ได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอุดตัน พออุดตันไปนานๆนะครับ ขอบด้านหลังของเปลือกตาเนี่ยก็จะมีลักษณะบวมนะฮะก็จะมีการหลั่งสารการอักเสบต่างๆออกมาสะสม แล้วก็มีการอักเสบอุดตันนะครับ แล้วก็มีการต่อมก็จะมีการฝ่อไป แล้วก็สูญเสียฟังก์ชันที่ทำหน้าที่ตามปกตินะฮะ หลังจากนั้นก็มีลักษณะที่ต่อมเนี่ยฝ่อไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ ถ้าเกิด Meibomian Gland Dysfunction เนี่ยไม่ได้รับการรักษา เมื่อต่อมฝ่อไปแล้วจะเกิดอะไร ก็เกิดอาการระคายเคืองเรื้อรังนะครับ แล้วก็จะมีการ โดนทำลายไปของ ชั้นของผิวลูกตานะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเวลามาตรวจเนี่ยจักษุแพทย์ก็จะตรวจนะครับ แล้วก็จะเห็นเลยครับว่าผิวกระจกตาเนี่ยมีทั้งกระจกตาอักเสบนะฮะ เยื่อบุตาอักเสบ แล้วก็ตรงขอบเปลือกตาเนี่ยมีการอักเสบแล้วก็โดนทำลายไป นะครับ